ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับสองสีปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ห้าสิบเจ็ดนะครับ วัดอรุณวนารามนะครับพระเศียรเล็กนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับ เหรียญกระสานนะครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคาสิบบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ ครับ ตรง กลางเหรียญบริเวณนี้ไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับ มีเฟืองหยาบสลับเรียบนะครับเดี๋ยวให้ดูเฟืองหยาบสลับเรียบกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เฟืองหยาบสลับเรียบนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับตั้งขอบฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้นะครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญกันนะครับ ครับเหรียญ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญเนี่ย มีรูป นะครับ พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับ สลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ครับภายในวงเหรียญนะครับด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับมุมนี้นะครับด้านซ้าย มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าคือมุมนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับขออนุญาตนะครับด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับกลางเหรียญนะครับมี รูปพระปางนะครับวัดอรุณวนารามนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับเบื้องบนมีอักขระเบศนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งมีข้อความว่าสิบบาทนะครับเบื้องล่างมีเลขบอกราคาสิบบาท ไทยนะครับและสิบบาทอาหรับิกนะครับก็จะอยู่ ทั้งสองข้างนะอยู่มุมนี้นะครับ เนี่ยครับ กับมุมนี้นะครับ ก็มี โดยมีคำว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างกลางนะครับ ด้านขวานะครับมีข้อความว่า ประเทศไทยนะครับ เนี่ยครับ ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของ วันที่ประกาศใช้นะครับวันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ห้านะครับ กุมภาพันธ์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ครับจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบสี่ล้านนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ครับราคาก็ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบบาทนะครับครับอันนี้คือเพจที่เขาประกาศขายกันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับเพราะเหรียญมันมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ครับ แล้วก็ขอฝากกดกระดิ่งกับให้กับหนุน Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญ เก่าๆหรือเหรียญใหม่ที่ มีข้อมูลอะไร ที่มันต่างจาก เหรียญอื่นๆนำมารีวิวให้พี่น้องๆได้รับชมนะครับครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยครับสวัสดีครับ